ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะบอนสีสวยมากเลยค่ะ ตระกูลบอนสีนะคะเนี่ย แต่ชื่อเขาเรียกว่ากวนกวนอิมนะคะ อันนี้กวนอูนะคะ กวนอู อันนี้กวนอิมค่ะ เห็นไหมคะ ต้นนี้ฮกหลงนะคะ เพิ่งลงกระถางเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชม เอามาจากต้นแม่เขาต้นใหญ่มากเลยค่ะ ก็เลยมาลงกระถางนะคะ ก็จะใส่นี่ค่ะเอากาบมะพร้าวรองหน้าเขานะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เอาดิน เอาดินลงก่อนแล้วก็เอาต้นฮกหลงลงนะคะแล้วเอาดินกบหน้านะคะ แล้วก็เอากาบมะพร้าวใส่ข้างหน้าด้วยค่ะ ขยายง่ายนะคะคุณผู้ชม ขยายง่ายๆค่ะ ปลูกแบบบ้านๆเรานะคะ นี่คะ นี่ก็ใช่นะคะฮกหลงเหมือนกันค่ะ อันนี้ซื้อมานะคะ คุณผู้ชม ซื้อมาค่ะอโกนิมานะคะตระกูลอโกนิมา อันนี้ก็สมสมเจปองนะคะชื่อเขา จำได้ชื่อเดียวนะคะ อันนี้จำไม่ได้นะคะคุณผู้ชมแม่ปานจำไม่ได้ค่ะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ ที่มีลวดลายนะคะ อยู่ในตระกูลบอลเหมือนกัน อันนี้ช้อนเงินช้อนทองนะคะไม่รู้ว่า ใช่หรือเปล่านะคะถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษขออภัยนะคะฮกหลงเหมือนกันอันนี้ขยายมาเหมือนกันนะคะ เยอะเลยค่ะของแม่ปาน ตัวนี้แม่ปานก็จำไม่ได้นะคะ อันนี้แสงเงินแสงทอง บอนสีนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ เยอะแยะเลยค่ะไม้ ตระกูลบอนนะคะ ขอเข้ามาและก็ซื้อเข้ามาด้วยนะคะคุณผู้ชม และเดี๋ยววันนี้แม่ปานจะพามาทำปุ๋ยสูตรง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้นะคะมือใหม่ก็ทำได้นะคะ ปุ๋ยสูตรง่ายค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปานจะใส่นี่ค่ะ เห็นไหมคะผงชูรสนะคะแล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ แม่ปานจะใส่วันนี้นะคะผงชูรสนี่ก็กระตุ้นรากนะคะทำให้ต้นทำให้ลำต้นแข็งแรงนะคะ ใบใหญ่ติดดอกติดผลนะคะผงชูรส ทำให้ต้นไม้เราสดชื่นนะคะ หนึ่งฝาเลย และแม่ปานก็จะใส่นี่ค่ะผงชูรสนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เลยหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเราก็คนนะคะ รดเลย รดให้ชุ่มๆเลยค่ะ แต่ถ้าเราไม่อยากใส่เป็นน้ำเราก็ใส่เป็นผงก็ได้นะคะ เราก็ใส่แบบนี้โรยโรยรอบๆเลยนะคะ โรยรอบๆกระถางเลยค่ะ โรยเลย ต้นนี้เหมือนกันนะคะโรยรอบๆเลยนะคะ ทำได้ทุกๆ สามถึงห้า วันนะคะคุณผู้ชม ให้เขาแตกยอดแตกใบนะคะโรยเลย โรย ขี้ปลาวาฬเราด้วยนะคะโรยขี้ปลาวาฬเราด้วยค่ะ แล้วก็รดเลยนะคะ ค่ะพอเรารดแล้วไม้เราก็สดชื่นนะคะ เห็นไหมคะ เขียวงามมากเลยค่ะคุณผู้ชม สดชื่นดีด้วยนะคะ บอนสีเหมือนกันค่ะ ค่ะคลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ